สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อรอุมาตบแหลก 32 แต้ม อรอุมาแบกหลังหัก ทุบยับ 32 แต้มพาทีมพลิกชนะ ศึกวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเรียนเวียดโพสต์แบงค์คลับ 2022 ซึ่งมีขึ้นระหว่างวันที่ 15 ตุลาคมถึง 22 ตุลาคม 65 โดยอรอุมาสิทธิรักษ์ เจ็ดเซียน ตบสาวไทยได้ไปร่วมทีม โดยนัดล่าสุดลงสนามพบกับบินเดือนลองแอน แข่งขันไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมา โดยแม่ออน อรอุมาสิทธิรักษ์ ทุบแหลก 32 แต้ม โชว์ฟอร์มสุดยอด พาต้นสังกัด คินแบล็กแบล็กนิน ไล่แซงพลิกชนะ บินเดือนลองแอนไปอย่างสนุก 3-2 เซต 19-20 20-25 25-23 26-24 และ 15-10 โปรแกรมดูวอลเลย์บอลสดศึกเรนวีโพสต์แบงค์คัพปี 2022 เชียร์สดอรอุมาสิทธิรักษ์วันที่ 19 ตุลาคม 2565 เวลา 19:30 น.โดยทีมอรอุมาคือคลีนแบล็กแบล็กนิน จะพบกับ HCDG ฮานอย ติดตามการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอล ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก viralfeedpro.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ